สำบายดีพี่น้องป้องปายเนาะ มื้อนี้ก็มีเวลาจักหน่อยมาเว่าจากับพี่กับน้อง มื้อนี้ช่วงนี้อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง บ้านผม 39 40 41 องศา อากาศฮ้อนคักนะ มีมื้อนี้นะ ฝนฟ้าทำท่าสิตกแน่เนี่ยนะ อากาศดีๆ เนาะ ช่วงอากาศฮ้อนนี่ โอ้ย ผมบ่ค่อยอยากออกไปไสเลย บ่ค่อยอยากออกกับไผ ฮ้อนคักอีหลีแม่พี่น้อง อากาศปีนี้มันฮ้อนพิลึก ฮ้อนแบบว่า แดดนี่แผดเผา แดดนี่ฮ้อนแบบว่า แทบสิไหม้นะ เฮาขี่ย่างผ่านแดดซื่อๆ ก็ยัง โอ้ บ่ต้องเว้าเลยว่าเฮาสิไปเฮ็ดงานกลางแดดได้เลยนะ เป็นลมแท้พี่น้อง ตากแดดโดนๆ นะ เกิดถึงแก่ชีวิตแท้นะ ภาวะที่เอิ้นกันว่าฮีทสโตรกนี่เนาะ มื้อนี้อยากเว้ากับพี่น้องหน่อยหนึ่งว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮาสิมีการเลือกตั้งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นช่วงสำคัญเลยแหละ พี่น้องสิเลือกไผ บางคนถามว่าเจ้ามักพรรคใด มักพรรคใดบ่ฮู้ล่ะพี่น้อง แล้วแต่ว่า <coughs> ความมักความชอบของแต่ละคนบ่คือกันเนาะ แต่ที่ผมย้านที่สุดนะ แม่นย้านเกี่ยวกับการกรรมการที่จัดการเลือกตั้งนี่แหละพี่น้อง ย้าน กกต. นะ ผมว่าหลายคนก็ย้านคือผมนะ ย้านการโกงเลือกตั้ง ย้านอิหยังหลายๆ อย่าง ย้านบัตรเขย่ง บัตรมันออกลูกได้ เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้อง เฮ็ดให้ประชาชนนี่เอือมระอาแฮงนะ เบื่อนะ เบื่อนะ เบื่อคนที่บอกว่าเจ้าของสุจริต เบื่อคนที่เจ้าของบอกว่าเป็นคนมือสะอาด เป็นนายกที่บ่โกงเลือก บ่ เป็นนายกที่บ่โกงบ่กิน สิบ่โกงบ่กินจั่งใดพี่น้อง แค่ตำแหน่งนายกก็ยังแย่งเข้ามา ก็ยังเอาปืนจี้เข้ามา ก็ยังรัฐประหารเข้ามา เลือกตั้งครั้งก่อนนั่นปี 62 พี่น้องว่ามันบริสุทธิ์ยุติธรรมอยู่บ่ มีบัตรเขย่ง มีนั่นมีนี่ พี่น้องว่ามีการโกงบ่ มีแน่นอน แล้ว กกต. เด้ กกต. นี่เป็นคนของไผซั่นนะ ผู้ใดเป็นคนแต่งตั้งมา มันก็วนเวียนอยู่กับอำนาจที่อยู่ในมือเจ้าของแหม สว กับผู้ใดแต่งตั้งมา คสช. คสช. แม่นไผล่ะ พวก สว ก็มีมาอำนาจกลั่นกรองเลือก กกต. อีกนะ แล้ว กกต. ชุดนี้เด้พี่น้องว่าเป็นแนวใด มันน่าเชื่อถืออยู่บ่ แค่บ่ทันเลือกตั้งก็ยังมีเรื่องมีราวตั้งหลาย เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยพี่น้อง ผิดพลาดอิหยังสารพัดสารเพ บ่แม่นการผิดพลาดดอก ผมว่าเป็นการตั้งใจ เป็นการตั้งใจให้มันเกิดขึ้น เพื่อสิหวังผลโกงเลือกตั้งนั่นล่ะ ให้คะแนนนี่ไปอยู่กับพรรคใดพรรคหนึ่งน่ะ ที่ไม่มีบุญคุณกับเจ้าของนี่ เป็นคนเลือกเจ้าของมานี่ พี่น้องว่าบ่ กกต.นี่ล่ะถ้าแม่นกกต.ชุดอื่นเฮ็ดจังซี่นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ติดคุกแล้ว แต่อันนี้เฮ็ดหยังเขาบ่ได้ องค์กรอิสระต่างๆนะ มีแต่ ผู้ใดได้แต่งตั้งขึ้นมาพี่น้องว่าอยู่ในอำนาจซุมื้อนี้สว250คนนี่ก็เป็นคนของไผเลยพี่น้องว่า แม้แต่กติกาที่เฮาสิใช้เลือกตั้งหรือธรรมนูญที่เฮาสิใช้เลือกตั้งอยู่ซุมื้อนี้ มันก็ยังบ่ยุติธรรมเลยพี่น้อง เลือกนายกก็ยัง ใช้สวในการเลือกนะ แล่นแข่งกันนี่คนหนึ่งแล่นไปได้ไกลละ250เมตรนี่อีกคนหนึ่งเริ่มจากศูนย์นี่ พี่น้องว่ามันโกงกันบ่ซั่นนะหลายคนบอกว่าโอ้ยสว ก็เลือกจากคนที่มีความรู้ความสามารถเพิ่นมีวิจารณญาณก็เบิ่งการเลือกตั้งครั้งก่อนติล่ะสวมีเสียงแตกบ่ ก็มันบ่มีนะมันก็เลือกคนที่มีบุญคุณกับมัน มันก็เลือกคนที่เลือกมันมานั่นแหละพี่น้องสวนี่ล่ะคือตัวถ่วงความเจริญของประเทศนะ อันคนที่บอกว่าเจ้าของ บ่โกง เป็นนายกที่มือสะอาดนี่ โอ้ยตรวจสอบหยังก็บ่ได้บ่ให้ตรวจสอบทรัพย์สินก็บ่เปิดเผย ซ้ำบ่นำสิบอกว่าเจ้าของบ่โกงจะได้กล้าว่าโอ้ นายกก็ยังแย่งเขามา ใส่ปืนใส่อำนาจ แย่งเขามา เลือกตั้งก็บ่แม่น เลือกตั้งก็ เห็นบ่เฮ็ดทุกวิถีทางเพื่อให้เจ้าของได้มาซึ่งอำนาจ แล้วถามว่า ขนาดการได้มาซึ่งตำแหน่งนายกยังขนาดนั้น แล้วอยู่ในตำแหน่งนายกพี่น้องว่าสิมือสะอาดอยู่บ่ ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นบ่เฮ็ดเพื่อนายทุนเบิด หยังก็เฮ็ดเพื่อนายทุน ค่าแรงก็ขึ้นยากขึ้นลำบาก เพราะว่ามันอยู่กับนายทุนนี่พี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเอื้อกับนายทุน ประชาชนตาดำๆได้แต่แนมนี่ พอเจ้าของสิเลือกตั้งก็ เว้าจังซั่นจังซี่สิลดค่าน้ำค่าไฟสิเฮ็ดอันนั้นอันนี้สิขึ้นค่าแรงสิเพิ่มสวัสดิการอันนั้นอันนี้ตั้งแต่สมัยเจ้าของอยู่คือบ่เฮ็ด เจ้าของอยู่คือบ่เฮ็ด แล้วไปหยังต้องมา เว้าในช่วงเลือกตั้งและนโยบายที่เจ้าของประกาศตั้งแต่เลือกตั้งครั้งก่อนเฮ็ดได้จักข้อบ่ ต่างๆเงินเดือนปริญญาตรีโครงการมารดาประชารัฐ เฮ็ดได้จักอันบ่เฮ็ดบ่ได้ บ่มีอันใดเฮ็ดได้จักแนว แล้วพี่น้องเด้พี่น้องว่า คนจังซี่นะพี่น้องยังสิเลือกเขามาอยู่บ่ แม้ว่าบ่ได้เลือกผมว่าคะแนนมันบ่ได้หลายปานนั้นนะ แล้วคะแนนมันมาจากไสพี่น้องว่าที่เลือกมันมานั่นนะ มีแต่คนสร้างน้ำหน้ามันแล้วคะแนนมันมาจากไส คันบ่ได้มาจากการโกง สิบ่ให้ประชาชนอย่างเฮานี่คิดได้จั่งใดเบิ่งแหน่ กกต.เบิ่งแหน่เลือกตั้งล่วงหน้าก็อิหยังผิดพลาดสารพัดสารเพ เลือกตั้งแท้ๆนี่พี่น้องว่าสิขนาดใดนะเอา โกงกันแบบหน้าด้านๆเฮ็ดกันแบบ โอ้ยงบประมาณในการเลือกตั้ง 5,000 6,000 ล้านเฮ็ดได้ส่ำนี้เนี่ยนะผมว่า อันนี้หน่อยป.5 ป.6 มาจัดการเลือกตั้งยังสิเฮ็ดได้ดีกว่านั่นนะ อันนี้หน่อยนักเรียนมัธยมมาจัดการเลือกตั้งยังสิเฮ็ดได้ดีกว่า มันบ่แม่นความผิดพลาดแต่พี่น้องแต่มันเป็นความจงใจ บอกง่ายๆคือมันเป็นการโกงนั่นแหละ ตั้งใจโกง แล้วประชาชนอย่างเฮานี่พี่น้อง เฮาได้แต่หวังว่าเฮานี่มาใส่สิทธิ์ใส่เสียงเฮาเพื่อเลือกคนที่เฮามักเฮาชอบเข้าไปเป็นตัวแทน นะ อยากเปลี่ยนประเทศอยากเปลี่ยนอิหยังหลายๆอย่าง ผมว่าพี่น้องมีสสในใจมีพรรคในใจ นะผมบ่ต้องไปชี้นำว่าต้องเลือกไผดอก แต่ให้เลือก นะครับ คนเลือกพรรคที่เขาเฮ็ดเพื่อประเทศชาตินะมีนโยบาย ที่เขากล้าประกาศและเขาเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าไป <coughs> อย่าไปเห็นนำกับเงิน300 500 1,000เด้อพี่น้องเด้อเงินมันแจกเอามันโลดอย่าไปกามันอย่าไปเลือกมัน มีพรรคใดดอกพี่น้องฮู้ดีว่าผู้ใดมันแจกหลายๆนั่นน่ะ มันแจก แต่พี่น้องว่ามันสิเข้าไปโกงบ่มันแจกนะ โกงเท่านั้น พรรคใดแจกอย่าไปเลือกหัวมัน เลือกพรรคผมว่า พรรคที่ กล้าเว้าความจริง กล้าประกาศนโยบายที่มันท้าทายกล้าสิเปลี่ยนแปลงประเทศนะผมว่าบ้านเมืองเฮามันสิดีกว่านี้ ฝากถึงพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ ฝากถึงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าอาอาวอย่าไปเห็น แก่เงิน300เงิน500ก็เขาถอเห็นแก่อนาคตบ้านเมืองเฮานั่นน่ะเห็นแก่อนาคตลูกหลานเฮา ให้คนรุ่นใหม่คนที่กล้าเฮ็ดกล้าเปลี่ยนน่ะได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศแหน่ บ่ต้องย้านดอกว่า มันสิเป็นบาป เอามันโลดมันให้นั่นน่ะแล้วก็บ่ต้องไปย้านนะว่า มันมาเอาบัตรประชาชนมันเอาเบอร์โทรไปแล้ว ต้องกาให้มัน มันก็เอาไปขู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง มันเอาไปขู่ คนที่บ่ฮู้ขู่คนที่ ผู้เฒ่าผู้แก่น่ะที่เพิ่นย้านน่ะ มาเอาบัตรประชาชนเขาไปเอาเบอร์โทรเขาไปแล้วก็แจกเงิน แล้วขู่เขาว่า ถ้าบ่เลือกเขาเนี่ยเขาฮู้เบิด บ่ต้องไปย้านพี่น้องมันบ่ฮู้ดอก บ่ต้องไปสนใจเฮาเลือกคนที่เฮาฮัก เลือกพรรคที่เฮาชอบนะ พรรคใดที่มันเฮ็ดบ่ดีกับประเทศพรรคใดที่มันโกงอย่าไปเลือกหัวมัน เว้าใส่หูเขาว่าตัวเองใสสะอาด แต่โกงมาตั้งแต่แรก บ่แม่น อยากเป็นนายก คือบ่ให้ อยากเป็นนายกคือบ่เป็นแม่นแหน่ เลือกตั้งตามที่ประชาชนเขาเลือกโลด นะ เอาคะแนนตามจริงโลดอย่าไปโกงเขา อย่าไปเล่นลูกไม้แบบ ให้กรรมการมาซอยโกงนี่ พวกนี้มันตุ๊ดมันใจหมา มัน สติปัญญา มันเป็นคนใจหมา มันยิ่งกว่าแม่ยิ่งพุ่นน่ะแม่ยิ่งยังมีศักดิ์มีศรีกว่ามันนะพวก เว้าดีใส่ตัวเว้าชั่วให้คนอื่นเจ้าของนั่นเฮ็ดทุกวิถีทาง เพื่อให้ชนะคนอื่น นั่นแหละพี่น้อง ยังว่าอเนจอนาถนะพี่น้องเนาะอเนจอนาถ กับ การเลือกตั้งของเมืองไทยนี่ยังวนเวียน อยู่กับระบบอำนาจระบบเผด็จการนี่ล่ะโดยที่ใช้ องค์กรต่างๆที่เจ้าของตั้งขึ้นมารัฐประหารแล้วก็เขาไปเปลี่ยนแปลงกฎหมายเขียนกฎหมายขึ้นมาเองแต่งตั้งคนเจ้าของเขาไปนั่ง เป็นคณะกรรมการเป็นองค์กรอิสระต่างๆ แล้วก็บอกให้คนอื่นเฮ็ดตามกฎระเบียบ กฎระเบียบของไผกฎระเบียบที่เจ้าของ ได้เปรียบแหม กฎระเบียบที่เจ้าของวางขึ้น ปานนี้ถ้าคนอื่นบ่เฮ็ดตามกฎระเบียบก็ว่าเขาบ่เคารพกฎหมาย กฎหมายหมาแหมพี่น้อง กฎหมายที่เจ้าของเขียนขึ้นเห็นบ่ให้คนอื่นเขาเล่นตาม กฎหมายที่เจ้าของเขียนขึ้นเพื่อเอาเปรียบคนอื่นพวกนี้มันใจตุ๊ดพี่น้อง พวกนี้มันใจหมา มันบ่แม่น ขออภัยเด้อว่าใจตุ๊ดนี่คนอาจสิเครียดเนี่ย ขออภัย มันใจหมาน่ะนะพี่น้อง มันบ่กล้า ผมว่าโอ้ย ปานนั้นก็ยังกล้าไปบอกคนอื่นกล้าว่าเจ้าของมือสะอาดนะ เป็นตาเบื่อตาหน่ายพี่น้องพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อ คนแบบนี้บ่ พี่น้องว่าสิเอามาเป็นผู้นำ นิสัยก็กักขระ นิสัยก็ บ่มีสภาวะผู้นำจักหน่อยแหมพี่น้อง แม้แต่กล้าดีเบตกับคนอื่นยังบ่กล้าเพราะว่าสติปัญญามันบ่มีมันย้านมันปล่อยไก่มันเลยบ่กล้ามาดีเบตกับคนอื่น สมองก็บ่มี สมองส่ำนี้สิมาอยากเป็นนายกสิมา เสนอตัวเป็นพี่น้องพิจารณาเอาแต่ได้คนแบบนี้มาพัฒนาบ้านเมืองเฮาน่ะบ้านเมืองเฮาบ่ไปไสดอกคนขี้โกงแหม คนขี้โกงแต่บอกว่าคนอื่นว่าเจ้าของเป็นคนสุจริตนะ แต่เบื้องหลังเฮ็ดทุกวิถีทางเพื่อให้เจ้าของได้อำนาจมา ขนาดกติกาก็เขียนเข้าข้างเจ้าของเลยเด้กรรมการยังต้องให้กรรมการช่วยอีกพี่น้องว่าคนแบบนี้บ่ ผู้ใดกำลังตัดสินใจดู ผู้ใดกำลังลังเลอยู่บ่ต้องลังเลเด้อพี่น้องเด้อ ตัดสินใจไปโลด เพื่ออนาคตเพื่อลูกหลานของเฮานั่นน่ะ ผมว่าพี่น้องที่ฟังผมอยู่นะ มีความรู้ มีวิจารณญาณ ที่สิเลือกเอาคนที่เหมาะ คนที่ สิมาเป็นผู้นำของประเทศเฮา เพื่อลูกหลานของเฮาในอนาคตข้างหน้าได้ ผมคิดว่านะ ผมเชื่อมั่นแบบนั้น